สวัสดีข้าขุนช้างเข้มเอง <laughs> เขาเป็นคนหัวล้านที่หล่อที่สุดในสามโลก วันนี้นะข้านัดนางพิมพิลาไลไว้ว่าจะชวนไปเที่ยวซะหน่อยแต่ว่า น้ำบ้านข้านะหมดเดี๋ยวข้าจะไปอาบน้ำบ้านเป้ามันบ้านเป้ามันน้ำเยอะข้าน้ำไม่มีแล้ว อย่าไปบอกมันว่าข้าไปแอบใช้น้ำบ้านมัน <laughs> ไปอาบน้ำบ้านเป้ากันดีกว่า เอาตายแล้วน้ำหมดเขายังอาบน้ำไม่เสร็จอุ้ยฟองยังเต็มอยู่เลยเนี้ยเขาจะทำยังไงดีล่ะเนี้ยโอ้ยเริ่มคันแล้วเนี้ย จะทำยังไงดีวะเขายังล้างตัวไม่ทันเสร็จเลยอุ้ยต้องไปหาน้ำที่บ้านอื่นช่วยด้วยใครก็ได้มีน้ำช่วยขุนช้างหน่อยใครก็ได้มีน้ำใหม่ช่วยด้วยช่วยขุนช้างด้วย โอ้ย เอาช่วย
ตายห่าแล้วมายังไงคุณช้าง
ข้าเดินมา
โอ้โห
ที่บ้านมีน้ำไหม
มี
โอ้ยข้าไปอาบนะ
แล้วทำยังไงกันเลยเนี่ยไปทำไงมาเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
ข้าอาบน้ำมาน้ำหมด
สบู่เพียบป้าเลยแล้วเขาจะรีบไปประชุมเนี่ยทำยังไง
โอ้ย ไม่ต้องประชุมแล้วพาข้าไปอาบน้ำก่อน
ไปแล้ว
โอ้ยไปเลย สะอาดแล
เป็นไงพ้อยังแล้ว
ว พอแล้ว
พอแล้วครับพี่น้ำเลยนะ
ปิดเลย
โอ้โหเดี๋ยวข้าจะต้องรีบไปประชุมอีกเนี่ย
ฮะประชุมอะไรนี่
โอ้โหเรื่องจะทำธนาคารน้ำใต้ดิน
ประชุมอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินเนี่ยที่มีน้ำใช้ทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้เวลาฝนตกมาซึมลงใต้ดินแล้วก็ถึงเวลาหน้าแล้งดูดขึ้นมาใช้เดี๋ยวข้าไปประชุมก่อนสายมากแล้ว
เหรอ
โอเคเท่านี้นะข้าไปแล้ว
เขาแอบไปประชุมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินกัน <laughs> งั้นข้าจะต้องไปแอบฟังข้าจะได้ไปขโมยน้ำในหมู่บ้านมาใช้ที่บ้านข้าบ้านเดียว <laughs> ข้าจะไปเปลี่ยนชุดเอาขันไปด้วย ไม่กวาด ติดมือ
ตายแล้วหลับอีกแล้วคุณช้างเอ้ย ตื่นตื่นตื่นตายแล้วก็เลิกประชุมกันแล้ว
เอาไปไหนกันหมดผู้ช่วย
เลิกประชุมกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
เอายังไม่ได้ฟังสักคำเลย
ตาย
ผู้ช่วย
โอเค
ได้ยินว่ามีธนาคารน้ำมันเป็นยังไง ไม่เห็นมีสักโยชน์
ก่อนที่จะมาทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะมีประสบปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำไว้ใช้ไว้อาบไว้กินไว้บริโภคปลูกพืชผักก็ไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยจะเก็บไว้น้ำไว้ใต้ดินได้เยอะๆให้ขุดหลุมกว้างประมาณ80เซนลึกประมาณ2เมตรแล้วแต่กำลังเสร็จแล้วก็ใส่หินลงไปเศษหินเศษยางรถยนต์เศษขวดต่างๆขวดน้ำพลาสติกนะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยมันพังทลายนะเวลาฝนตกลงมาน้ำก็ ซึมลงไปชั้นล่างได้ไวขึ้น
น้ำมันอยู่ใต้ดินแล้วจะเอาขึ้นมาใช้ยังไง
มันมีจุดกระจายน้ำหมู่บ้านเราทำจุดกระจายน้ำทั้ง6จุด
แล้วเราจะไปเอาน้ำมาใช้ยังไงล่ะ
เราก็ทำเจาะบ่อบาดาลลงไปเสร็จแล้วใช้แผงโซลาร์เซลล์ต่อ submerse ลงไปดูดน้ำลงในสระ แล้วก็ดูดจากสระขึ้นถังสูง พอขึ้นถังสูงเสร็จปุ๊บเราก็วางท่อไปหัวไร่ปลายนาชาวบ้านทำท่อโพไว้ใครอยากจะใช้ก็เปิดเอาตรงท่อนั้นได้เลย
ทีนี้หลังจากมีธนาคารน้ำใต้ดินมีจุดกระจายน้ำเสร็จปุ๊บชาวบ้านดีใจไหม
ดีใจยิ้มแป้นเลยโอ้โหไม่เครียดหน้าไม่เครียดหน้ายิ้มเลย
เหรอ และผู้ช่วย happy ไหม
happy ดิ
เหรอ